นอบน้อมบารมีท่านมาสเตอร์เชิญค่ะ เชิญค่ะ น้อมบารมี
สวัสดีทุกๆคน วันนี้ มาสเตอร์เคย พูดเรื่องของ การ ไต่ระดับอารมณ์นะ ไต่ระดับอารมณ์ คนเราเนี่ยอย่างคนไทยเนี่ย ก็จะมีคำพูดที่เกี่ยวกับอารมณ์เนี่ย เยอะมาก อย่างสมมุติว่า โกรธเนี่ย ก่อนจะโกรธเนี่ยมันก็ต้องมี อะไรอ่ะคุณ มีเคืองแค้นเนี่ย มันก็ค่อยๆไปก่อนนะ คุณในจิตใจเราไปก่อนเนี่ย แล้วเริ่มเคืองเริ่ม แค้นเนี่ยแล้วทีนี้ก็ไปเรื่อยๆอิจฉาริษยาอะไรต่างๆนะที่เป็นอารมณ์ที่ทางด้านทุกข์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเศร้าความรู้สึก สูญเสียผิดหวังต่างๆนะความกลัว ความโกรธอย่างเงี้ย ความอิจฉาริษยาน้อยใจ รู้สึก ว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น นะ หรือว่าความหงุดหงิดทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นอารมณ์ทางด้านที่มันเป็นลบที่มันเป็น ด้านทุกข์เนาะ ที่อารมณ์ที่มันอยู่ตรงกลางๆเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ที่ สงบสงบ รู้สึกสบายใจ คือไม่มีความทุกข์ อันนี้อารมณ์ตรงกลางๆรู้สึกว่า มีความพอใจแหละมันอยู่ตรงเนี้ยความพอใจ เนี่ยถ้าอารมณ์ด้านสุขก็จะเริ่ม ที่ ความรู้สึก ความรักความภูมิใจ สนุกสนาน สมหวังอะไรอย่างเงี้ยความปิตินะ อันนี้ก็ ฝั่งของสุข อารมณ์เราเนี่ย นี่ก็ แต่ถ้าอารมณ์ที่มันสูงสูงสูงที่สุดก็จะเป็นอารมณ์ที่มัน เบิกบาน เนี่ย รู้สึกว่า อิ่มเอม อารมณ์ที่มัน จิตที่มันสว่างเนี่ยจิตสว่าง ในตรงนั้นก็ เรา ที่จะคุยวันนี้เนี่ยเราจะคุยในเรื่องของอารมณ์ที่ ทั่วๆไปที่เราอยู่ในโลกนี่แหละนะ อารมณ์ของความที่เราจะต้องไต่ระดับอารมณ์สมมติเราจะ คือที่ผ่านมาเนี่ยที่มาสเตอร์พูดทั้งหมดนะเราก็พูดถึงเรื่องของ การ ต่อสู้ นะ ต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเองนี่แหละ สังเกตไหมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นการที่ เราจะเอาชนะ อารมณ์ของตัวเองนี่แหละ การที่เราจะลดอัตตาหรือว่าเราจะอะไรต่างๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการที่เราต่อสู้กับตัวเราเองต่อสู้กับสภาวะอารมณ์ตัวเราเองนี่แหละ นะทีนี้ การที่เราจะไต่ระดับอารมณ์อันนี้มันมีความสำคัญในเรื่องของการที่เราจะ ทรีทเมนต์หรือว่าเราจะ นั่ง สมาธิพลังบำบัด หรือ เกี่ยวกับการใช้ เตียง พลัง เตียงควอนตัมเนี่ย ในส่วนใหญ่เนี่ย คนก็คิดว่า เรามีความเศร้าอยู่เรามีความทุกข์อยู่เงี้ยแล้วไปนอนเตียงแล้วมันจะหาย หรือเรามี เนี่ย แต่ไม่ใช่นะ เราจะต้องค่อยๆไต่ระดับอารมณ์ของเราค่อยๆขึ้นไปก่อนสมมติตอนนี้เรามีความทุกข์เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ เราต้องค่อยๆปรับ อารมณ์ นะจาก ที่มันหยาบๆให้มันละเอียดขึ้นไป ค่อยๆมีสติ นะ แล้วก็ปรับ ขึ้นไปจนกระทั่งมันรู้สึก สบายๆก่อนสบายๆก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ เราจะเริ่มรู้สึก มีความสุข นะความสุขเป็นเหตุให้เกิดสมาธินะ ฉะนั้นสมาธิตรงนี้เนี่ย มาสเตอร์ก็บอกว่ามันเป็นสมาธิทั่วๆไปมันไม่ใช่ มันไม่อาจจะไม่ต้องถึงขนาดสัมมาสมาธิ นะ มันแค่สมาธิที่เราจะปฏิบัติในเชิงของพลังงาน นะ เรื่องของสมาธิที่ทำให้เรา พลังงาน มัน โฟลว์ในร่างกายเนี่ย ดังนั้นสมาธิตรงนี้ อะไรก็ได้ที่ทำให้เราเป็นสมาธิ อะไรก็ได้ หลายคนเนี่ย อาจจะ ใช้วิธี อะไรอ่ะบางคนก็ ดูลมหายใจบางคนก็ ใช้ กำมือแบมือกำมือแบมืออะไรเงี้ยนะให้มีสติอยู่กับที่อ่ะ ให้สมาธิมันคือให้ใจมันนิ่งๆนั่นแหละ แล้วก็ค่อยปรับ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  ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของสติเนี่ยสำคัญ พอมีสติเนี่ย เราจะรู้ว่าตอนนี้เรามีสภาวะของความที่ เราทุกข์เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อยู่ แล้วก็ปรับค่อยๆปรับมีสติพอรู้ทันปั๊บเนี่ยไอ้ความทุกข์ตรงนั้นน่ะมันก็จะเบาลงไป พอมันเบาบางลงไป มันก็จะเกิดอารมณ์ที่อีกอันนึงเกิดขึ้นมา คือจิตเนี่ยมันแสวงที่มันจะไปจับนะหาอารมณ์อยู่แล้ว มันก็ปรับมันไปเรื่อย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 อย่างนี้ นะ ในตรงนี้เนี่ยที่ ตรงเตียงเนี่ยมันจะมีตัว ตรงเตียงจะมีตัวปรับ เหมือนกับว่า คือเขาจะปล่อยพลังงานโดยเฉพาะ มันจะมีพลังงานของ หินควอตซ์หินบำบัดตัวเนี้ย จะปล่อยคลื่นพลังงานที่เป็นบวกออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ ไปขึ้นเตียงเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนาะ แต่ถ้า เราไม่มีโอกาสได้ขึ้นตรงนี้ นะเราก็ต้อง นั่งพลังแล้วก็ หรือ เรามี ก้อนพลังงานที่เป็นจุยเจียเป็นหินควอตซ์ ที่เราใช้ vibration โดยใช้สมาธิของเราเองนี่แหละนะ ซึ่งมันก็ได้ในระดับหนึ่ง มันก็ไม่เหมือนการ vibration โดยใช้ คลื่นพลังงานสนามแม่เหล็กอะไรต่างๆที่เราต้องใช้ที่มัน ที่อย่างที่บนเตียงเนี่ยมันใช้มี คลื่นสนามแม่เหล็กนะ แล้วก็ คนที่ มีความประสงค์เนาะที่จะ นอนเตียงออนไลน์นะ ควรจะมี ก้อนหินพลังเนี่ยหรือว่าน่าจะมีหินควอตซ์เนี่ยเป็นของตัวเองสักก้อนหนึ่ง อันนี้ควรมี หินที่มีพลังงานที่ดีๆนะ ที่เราสัมผัสพลังงานได้เนี่ย มันก็หายากอยู่เนาะ ทีนี้หินเวลาที่เขา นำมาใช้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหิน ที่ ผ่านกระบวนการ ทีต คืออาจจะ กระบวนการที่เผา หรือกระบวนการอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายที่มันทำให้หินเนี่ย บางทีมันมีการ diffuse นะ diffusion คือการทำให้ หินมันมีสีมี สีสันหรือว่ามี อาบลุ้งฉาบอะไรต่างๆนี่นะ กระบวนการพวกนี้ มันพอมันใช้ความร้อนมากๆมันไปเปลี่ยนมุมหักเหของโครงสร้างผลึกในหินเนี่ย มันทำให้ มุมของพลังงานมันเปลี่ยน เพราะว่าถ้าคนที่เคยไป อบรมเนี่ยก็จะรู้ว่าเวลาที่เราส่องหินเนี่ยดู มุมหักเหของหินเนี่ยนะแล้วก็ เอามาส่องกับเส้นผมเราอย่างเงี้ย นะแล้วก็จะเห็นเป็นสองเส้นนะ ทีนี้เวลาที่ หินถ้าเกิดเขาเผามามันก็มองเป็นสองเส้นนะ ถ้าเกิดมีการเผามาแล้วมันใสไงคือก็เผาให้มันใสให้มันบริสุทธิ์มากขึ้นใสบริสุทธิ์นะแต่มันไม่ใช่ความที่มันเป็นพลังงานที่หินดูดซับดูดซับดูดซับเอาไว้เนี่ยนะ ถ้าเผาแล้วมันก็เจอหมดแหละ ก็ หมายถึงว่าเราต้องมีหินเนาะ ทีนี้จะใครสัมผัสพลังงานได้ดีๆนะช่วงห้อง2 ทุ่มน่ะ ก็ไม่ต้องมีก็ได้นะแต่ต้องสัมผัสพลังงานได้ อย่างชัดเจน แต่มีแหละดีเนาะ มีแหละดี ช่วงนี้เราจะคุยส่วนใหญ่เราก็จะคุยเรื่องพลังงาน ให้เยอะๆนะ เรื่องของจักระหรือเรื่องของ พลัง ทุกๆพลังงานนั่นแหละ ตั้งแต่พลังงาน ของ เทพเทวาทั้งหลาย พลังจักระพลังศักดิ์สิทธิ์พลัง เยอะแยะมากมาย ซึ่งมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการที่เรามาดูแลธาตุขันธ์เนาะ ไอ้การที่เราจะปรับ ตรงเนี้ยตอนนี้มันมีบางคนไง คิดว่า เรายังมี ความรู้สึกกลัวอยู่ในใจหรือมีความรู้สึกที่ มันมีความที่ยังอารมณ์ที่ด้านฝั่งทุกข์เนี่ยมันยังอยู่ในใจเราอยู่เนี่ย เราน่าจะปรับอารมณ์ของเราสักนิดนึงปรับให้มันอยู่ตรงกลางๆไปก่อน แล้วทีนี้คือถ้าปรับเร็วอ่ะ มันต้องค่อยๆปรับนะไอ้ตัวการที่เราไต่ระดับอารมณ์ตรงเนี้ยค่อยๆไต่ระดับไป นะจากที่ความรู้สึกว่าเรามี พลังงานบางอย่างในตัวเราอะนะที่รู้สึกว่า รู้สึกว่าเรา กลัว รู้สึกช่วงเนี้ยเรากลัวอะไรก็ไม่รู้แหละกลัวจะผิดหวังกลัวจะอะไรก็แล้วแต่มันเกิดความกลัวเข้ามาในใจ และขณะที่เราจะ มาทำสมาธิเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็ต้อง รู้ทันมัน แล้วก็ค่อยๆปรับอารมณ์ของเราเนี่ยให้มันอยู่ตรงกลางๆก่อนสบายๆนิ่งๆนะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนระดับของมันมาให้มันเป็นสมาธิสุขนิ่ง ตอนนั้นเราก็ขึ้น เตียงได้เลย ส่วนการ ที่จะ นอนเตียงเนี่ยมาสเตอร์ก็ เมื่อคืนนี้ได้พูดไปเนาะ ว่า กระบวนการที่เราจะต้อง สัมผัสพลังหรือถ้ามีก้อนพลังงานเนี่ยนะต้องขยายก้อนพลังงานยังไงแล้วเก็บเข้าหัวใจยังไง แล้วให้มันกระจายไปขึ้นด้านบนด้านล่างใช่ไหมให้พลังมันไหลเวียน อันนี้คนที่นอนออนไลน์นะคนที่นอนออนไลน์แต่คนที่นอนบนเตียงเนี่ยส่วนใหญ่ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ ขอให้ได้ไป นะ ใกล้ๆตรงนั้นนะบริเวณที่เตียงเนี่ยมันก็จะมี พลังงานบางอย่างอยู่แล้วนะพลังงานมันปล่อย บริเวณนั้นนะมันเป็นการวางโครงข่ายพลังงานที่ดีอยู่แล้ว ตอนนี้เนี่ย มาสเตอร์ก็กำลัง ค้นคว้า บางอย่าง ค้นคว้าบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณนี่แหละนะ ที่มันใช้ ร่วมกับเตียง ที่มันทำให้เร็วขึ้นให้ดีขึ้นนะ มันก็เป็น เหมือนกับก้อนพลังงานก้อนหนึ่งนะ มันเหมือนกับก้อนพลังงานก้อนหนึ่ง ซึ่ง ตอนแรกมันจะไม่มีพลังงาน แต่เราต้องไปชาร์จก่อน พอเราไปชาร์จเสร็จปุ๊บ ชาร์จทิ้งไว้นะแล้วคนที่นอนบนเตียงเนี่ยก็ พอหลังจากที่ vibration เสร็จ vibration ด้วยขันที่เบสเสร็จนะ ที่มัน vibration เองเนี่ย แล้ว พอเอาขันออกก็เอาก้อนเนี้ยมาให้ถือไว้ นะ ถือไว้ พลังงานก็จะกระจายไปทั่ว ที่แขนที่ฝ่ามือเนี่ยนะ แล้วก็เข้าไปในร่างกายได้เลย ตอนเนี้ยกำลัง ทำอยู่นะทำอยู่ มันก็โอเคแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่า มันสำหรับมาสเตอร์เนี่ยมันสัมผัสได้ แต่ว่า หลายๆคนอาจ จะต้องคือให้มันให้เพิ่มความ ให้มันเข้มข้นกว่านี้อีกหน่อยนึงนะ ทีนี้การที่จะให้มันเข้มข้นเนี่ยการชาร์จมันต้องเร็วไงเพราะว่า คนหนึ่งเนี่ย ไอ้เครื่องไอ้ก้อนเนี้ยมันมีเวลาชาร์จเนี่ย ประมาณ15นาทีหรือ10นาที10นาทีอย่างเงี้ย นะ คนต่อไปคนต่อไปอะไรเงี้ยนะมันต้องทำให้ทัน เนี่ยเวลาพอใส่ที่มือปั๊บก็จะวูบที่ฝ่ามือแล้วก็มี กระแสของพลังงานไหลเข้าไปสมมติว่าเราใช้มือซ้ายนะ ใช้มือซ้ายเนี่ยกำปุ๊บเนี่ยมือซ้าย ไอ้พลังงานจากก้อนเนี้ย ก็จะเหมือนกับที่เรารับพลังงาน ที่เรานั่ง เวลา2 ทุ่มนะเป็นก้อนพลังงานที่มีกระแสพลังงานไหล เข้าไปจากมือซ้ายแล้วเข้าไปในร่างกายได้เลย ตรงนี้ แค่มีสมาธินิดนึง แต่ตอนนั้นอ่ะคนอ่ะมันสมาธิอยู่แล้วเพราะว่า ช่วงนั้นอ่ะ มัน vibration จนกระทั่ง โมเลกุล นะ ต่างๆน้ำในร่างกายหรืออะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยคือมันเรียงตัวกันได้สมดุลแล้วนะ อันนี้ก็เอาไปกำอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ ไปทำงาน อีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ ทำให้มัน ไวขึ้นเร็วขึ้น ในเวลา15 นาทีนี่มันจะได้อะไรมากขึ้นนะมากกว่าเก่านะ เนี่ยวันนี้ก็ มาพูดคุยฟังก่อนนะพูดคุยฟังก่อน แล้วก็ มา ให้รู้ในเรื่องของการ ไต่ระดับอารมณ์ ความสมดุลเนี่ยตอนเนี้ย เวลาที่เตียงเขาทำงานเนี่ยตอนเนี้ยนะ มันล้างพลังงานหินไปหน่อยนึงไงมาสเตอร์ก็เลยต้องเอาตรงนี้เข้ามาช่วย ให้เราน่ะช่วย ให้คนที่ไปดอนเนี่ยช่วย ให้เขาช่วยไต่ระดับของอารมณ์ของตัวเองนั่นแหละปึ๊บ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 เข้าไป นะอย่าเวลาที่มีอะไร ที่มันหงุดหงิด แล้วเรามาทำตรงเนี้ย บางทีมันอาจจะยังไม่ได้ผลเต็มที่ไง นั่นแหละ ก็ ใครที่ทำอยู่ก็จะรู้แหละนะ ทุกคนนะ ประสบความสำเร็จนะ ในทั้งโลกทั้งธรรมกันนะทุกคนนะสวัสดี
สติ MSR ว่าง น้อมนอบน้อมนะกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์น้อมนอบมุทิตาจิต น้อมเก็บกุศลใหญ่ครั้งนี้พร้อมๆกันเจ้าค่ะ สติ MSR ว่าง มุทิตาจิตกับตนเอง มุทิตาจิตกับเพื่อนๆน้อมกุศลกับตนเอง แล้วก็น้อมกุศลกับเพื่อนๆค่ะ